สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลงทางสตอรี่นะครับ อยู่กับรายการหลงทางกางเต็นท์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 2 ในการเดินทางของพวกเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิว 1715 บนดอยภูคานะครับผม บรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ดูเดือนนะครับ ของอุทยานแห่งชาติภูคานะครับ ดอยภูคานะครับ ตอนนี้เรากางในที่ของอุทยานเลยนะครับ เรามาถึงกันประมาณสัก ช่วงประมาณบ่ายสองหน่อยๆตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วรอแคมปิ้งกันอย่างเดียวนะครับดูบรรยากาศรอบๆณตอนนี้ซะก่อน เมื่อกี้ไปคุยกับพี่คนที่ดูแลอุทยานมานะครับเขาบอกว่าที่เนี่ย ดอยชมเดือนเนี่ยนะครับลานกางเต็นท์เนี่ยมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วย ระยะทางในการเดินทั้งหมด4 กิโลนะครับถ้าเดินแบบตั้งใจนะชั่วโมงครึ่งชั่วโมง40จบละ4 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเดินแบบไม่ตั้งใจก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเดินไปถ่ายรูปด้วยอะไรต่างๆนานานะครับวิธีการเดินศึกษาธรรมชาตินะครับก็คือต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ข้างล่างครับแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดคนมาดูแลเรานะครับ ไปดูไฟว่าเป็นยังไง ตรงนี้จุดอำนวยความสะดวกนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ จะมีปลั๊กไฟให้ชาร์จของชาร์จแบตชาร์จอะไรก็มาชาร์จได้ตรงนี้นะครับมีไฟฟ้าให้ใช้อยู่ แต่ถ้าจะไฟเดินไฟเข้าเต็นท์ก็ ไม่มีมีแค่ตรงนี้ที่เป็นส่วนกลางนะครับมาใช้ได้นะครับ แล้วนี่ก็คือลาน กางเต็นท์แรกที่เรากางนะครับเดินขึ้นมาจากลานกางเต็นท์แรกแหละ นิดเดียวถึงเลย สวัสดียามเช้าที่ ดอยภูคานะครับตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวดอยภูคานะครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับแล้วก็ วันเนี้ยสิ่งที่เรามาก็คือตอนแรกกะเห็นหมอกแหละแต่ในเมื่อไม่เจอหมอกแล้วก็รอดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกันนะครับไป ชมภาพบรรยากาศกัน ดอยภูคานะครับ จุดกางเต็นท์ก็มีเยอะมากเพียงพอแน่นอนมีประมาณ 4 จุดนะ เท่าที่เห็น อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ ต้องเคลมก่อนเลยว่าห้องน้ำที่นี่ดีมาก สะอาด มีหลายจุดแล้วก็สะอาดทุกจุดนะครับ ดีมากเลยห้องน้ำสบายใจมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของ รีวิวอุทยานแห่งชาติดอยภูคาก็น่าจะเพียงพอเท่านี้นะครับถัดไปนี่เราจะไปกันที่ ดอยเสมอดาวนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ หลังจากที่เราลงมาจากดอยภูคานะครับ เราก็แวะเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้อยู่กันที่วัดศรีมงคลหรือว่าวัดก๋งนะครับ ที่นี่ก็คือจุดสำคัญของที่นี่ก็คือจะเป็นแบบมีที่ถ่ายรูปแบบเยอะมากนะครับ แบบหลายๆจุดทั่วทั้งวัดเนี่ย มีทั้งร้านกาแฟสดร้านอาหารนะครับ ทั้งภายในวัดด้วย แล้วก็มุมถ่ายรูปแบบเยอะๆเลย ก่อนที่เราจะเข้าที่พักกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศในวัดก๋งก่อนนะครับ หลังจากที่เราลงมาจากดอยภูคาแล้วนะฮะ ผ่านวัดนี้แวะเที่ยวได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไปเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบแล้วก็จะไปเจอกันอีกทีนึงตอนกางเต็นท์เลย
เดี๋ยวไป
นี่เป็นการขนของไปแคมปิ้งที่ลำบากที่สุดตั้งแต่เคยทำมานะครับ เต็นท์กับเก้าอี้นะครับ
เออเนี่ย
วางนะ เป็นการ ขนของมากางเต็นท์ที่ลำบากที่สุดตั้งแต่เคยมานะครับรถจอดอยู่ข้างล่างนะครับขนของขึ้นมากางบนของแต่ละอันใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอยเสมอดาวกันแล้วนะครับ อยู่ในอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติอะไรวะศรีน่าน อยู่ในอุทยานแห่งชาติศรีน่านนะครับ ซึ่งดอยเนี่ยชื่อดอยว่าดอยเสมอดาว แต่ลานกางเต็นท์ที่เรากางอยู่เนี่ย ชื่อว่าม่อนเคียงดาวนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็กำลังกางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือทำกับข้าวกินแล้วก็ชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ที่นี่ไฟฟ้าจะเปิดให้ใช้ได้ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มแล้วก็ห้องน้ำก็จะเนี่ยเราเลือกตรงเนี้ย ห้องน้ำเนี่ยจะไม่ได้มีทุกชั้นนะครับ จะมีแค่ชั้นที่เราเลือกตรงนี้ใกล้ๆห้องน้ำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช้าผมจะพาดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนึงนะครับ เย็นละตอนนี้เย็นแล้วดูรอบๆคงจะไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ เดี๋ยวรอเจอกันพรุ่งนี้ อีกทีตอนเช้าเลยนะครับ ไป
จะตกไกลแล้ว
สวัสดียามเช้านะครับที่ม่อนเคียงดาวนะครับผม และตอนนี้ เรากำลังทำอาหารเช้าอยู่มีเมนูอะไรบ้าง นี่เป็นไข่ต้ม อันนี้
สุกี้เหลือแต่เมื่อคืน
สุกี้จากเมื่อคืนอุ่นเอาครับ ได้ทำอะไรครับ
ไข่ดาวครับมึงดูไม่ออก
<laughs> กูนึกว่าจะมีสักตับสองตับไง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับ
ดูขี้
ห้องน้ำจะมีทั้งหมด2จุด มีจุดนี้1จุดที่เรากางนะแล้วก็ข้างล่าง ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ 2 in 1
สองห้อง
มี2ห้อง
ห้องอาบน้ำหนึ่ง
แล้วก็อาบน้ำอย่างเดียวเลย1เป็นอย่างนี้
shower
เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปดูพวก บรรยากาศข้างบนมานะฮะ ลำธารสายหมอกไปดูมาแล้ว ก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย จริงๆที่เนี่ยเราจะมีอาหารเช้าให้นะครับ ในราคาคนกางเต็นท์คนละ150เนี่ยจะมีอาหารเช้าให้แต่จะอยู่ตรงจุดเช็คอินตรงนู้นน่ะทางเข้าที่เราเข้ามาที่แรกอ่ะ จะมีคนมารับเราก่อนว่าเราจองในชื่อใครอะไรยังไงนะครับ ก็คือต้องไปกินอาหารเช้าที่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ที่นี่ไฟฟ้าจะเปิดตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มแต่น้ำเนี่ยไหลตลอดนะครับ น้ำจะไหลตลอดคือ4 ทุ่มนี่คือทุกอย่าง cut off เลยปิดปึ้ง มืดสนิทนะครับ เดี๋ยวลงไปดูลานจอดรถกันหน่อยดีครับ ที่จอดรถนะครับ ก็จะมีชั้นนี้ที่เราจอดแล้วก็ชั้นล่าง2ชั้นณตอนนี้นะณตอนนี้ยังเป็นที่จอดรถอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ
แต่ที่จริงตรงนี้เขาห้ามจอด
ใช่ไหม
ให้ไปจอดข้างล่าง
อ๋อคือให้จอดข้างล่างทั้งหมดเลย เนี่ยห้องน้ำก็จะมีตรงที่จอดรถข้างล่างอีกจุดหนึ่ง ก็คือของ ม่อนเคียงดาวเนี่ยเรา สามารถเข้าห้องน้ำได้แค่2จุดซึ่งจุดแรกที่เราดูมาเมื่อกี้แล้วก็จุดที่2คืออยู่ตรงลานจอดรถนะครับเข้าได้แค่2จุดนะครับผม แล้วก็ น่าจะเท่านี้แล้วเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนเช้ารอบๆกินอาหารเช้ากันนะครับเจอกัน ลมแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวคงต้องขอปิดคลิปแล้วนะครับสำหรับสถานที่กา เต็นท์ของเราในวันนี้ก็คือม่อนเคียงดาวนะครับ ตั้งอยู่ในดอยเสมอดาวนะครับผม สถานที่เนี่ยที่เนี่ยเหมาะกับเต็นท์ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แบบกลางๆกระทัดรัดแบบประมาณนอน 4P 5P ประมาณเนี้ยครับถ้าเยอะกว่านี้อาจจะพื้นที่ไม่เพียงพอนะครับสำหรับการเดินของเต็นท์อื่นเพราะว่าลักษณะพื้นที่ที่เป็นลานกลางเนี่ย จะเป็นเหมือน เนินเขาเนาะเป็นแบบเป็นแค่หน้าผาตัดแค่ประมาณกว้าง 3-4 เมตรนิดๆหน่อยๆเองนะครับก็คือถ้าเกิดจะมากลางที่นี่หรือว่าโซนๆเนี่ยจริงๆเขาถ้าเกิดว่าไม่เอาเต็นท์มาเองนะครับ ก็จะมีเต็นท์ที่เป็นกระโจมของทางที่พักเนี่ย รองรับอยู่นะครับผม แล้วก็ส่วนของ ขอบคุณสถานที่ก่อนแล้วกันขอบคุณม่อนเคียงดาวนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับที่พวกเราได้มีโอกาสมาที่นี่มารีวิวนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับมีคำใดวาจาใดกล่าวไปแล้วทำให้คุณหมองข้องใจก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับเจอกันคลิปหน้าพวกเราจะไปหลงทางกางเต็นท์กันที่ไหนหรือว่าจะไปทำอะไรกันแบบหลงๆกันที่ไหนนะครับฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ มีความสุขไหมทุกคน